ปิดเลยนะ ได้การแล้ว โอ้โห สุดยอด
เข้มข้นมาก
เข้มข้น โอ้โห โอเคเลย
เอาไหนตัวเองอ่ะ
ต้มขาไก่ แห่งกระดูกพวกพวกแท้มัน เบิ่งกันนะลูก เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ลองของ เอา
อีหยังอีหยัง
สลัด สลัดแท้
ฮะ
เออเหยียบแม่งนั่งหัวหักหมด สลัดแท้เอาตีนค้อนค้อนประตูนั่น ยาขึ้นไปอย่าหาเรื่องก็
ตัดเล็บไก่ออก
นะ
ตัดซ้ำนี่
เออตาบ่ต้องตาหลายเอาตั้งเล็บออก เสียของ แล้วก็เอาอัน เล็บมันใส่กระบะเขา
ออกมา
อย่าจุ่มเด้ อย่าจุ่มนะ
อีหยังเดี๋ยวนี้ลูก นี่นะกับเขา ขั้นเลือดเลยมัน
กินข้าวซ้ำ
ที่ว่าไทเฮียนนี่เฮ็ดแต่ตำบักหุ่งว้ายเฮ็ดแนวอื่นอยู่
กินเป็นอยู่
ตัดมันออกไก่
มันเป็นจั่งใดมันไก่ เพราะว่ามันกินข้าวได้แล้วมัน
ตัดมันออก ตัดเล็บมัน ตัดเล็บออกตัดเล็บออก
เอาเล็บแมวบ่
ผักกะซอยผักกะซอยหั่นแล้ว
20 บาทบ่เคยสองห่อเลย
แม่น20 บาท
แพงตาย เพราะเขาซื้อ3 โลร้อยซื้อมาสองมัด
เจ้าต้มปลาจักตัว
สอง
สองเลยบ่ โอ้เจ็ด
ประมาณซ้ำนั่นหนึ่ง
อ๋อ เอาซ้ำนั่นก็ซ้ำนั่น
เขาซอเก็บบ่เขาก็บ่ได้จับเบิ่ง
เปื่อยๆ ไก่เฮ็ดเบิดบ่นี่
ต้มไว้ก็ได้บ่ต้องเฮ็ดดอกต้มเลยสับมันหมดนั่น
หลายอยู่
อีหลีมื้อนี้ต้มทีเดียวมันสุกแล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นไว้
มันเยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะอยู่
โลเท่าไหร่เราไปซื้อวันนั้น
โล 70 บาท
ขาไก่อะนะ
อืม บ่ได้โลละ100ได้โล70 บาท 75 บาท มันก็ได้ถือเด้ล่ะ อันขาไก่มันได้110 114 บาท
แม่นอยู่ 114 บาทกินได้เป็นอาทิตย์พุ่นนะ ก็เลยถามว่าเป็นแบบใดมันหลาย
มันก็โอเคไง เขาแต่มันสะอาดพร้อม
เฟสฟู้ดมาร์ท CK
ใครกว่านี่ร้านนี่แหละเราไปซื้อดู
เฟสฟู้ดมาร์ท CK
ปกติเราบ่ได้เข้าไปซื้อดูจั่งซี้ เราไปซื้อตลาดล่างเราก็ซื้อแต่ว่ามันบ่ได้มีครบวงจรแบบนี้
จั่งล้าง ล้างง่ายคือกัน
แล้วจะเดินเรียกใครล่ะถามหน่อยดิ หืม
นี่มาเฮ็ดไก่นำพ่อนี่มา มาเฮ็ดไก่นำพ่อนี่มา ลงมา มาเฮ็ดไก่นำพ่อนี่
แต่ว่ามันเป็นตาซังว่ะ ว่า มันเป็นตาซัง
ต้มเปื่อยๆนี่แห้งสบายเลยบัดนี้ ใส่หม้อแรงดันบ่
ใส่ตัว
ใส่ตั่ว ต้มแต่ขามันเด้อ
ก็ต้องต้มแยกต่างหากข้อยถึงบอก
ต้มแล้วแล้วก็จึ่งไปเอาไปรวมใส่กับขนมจีนให้มันเปื่อยๆเลย
ใส่หม้อเออ ข้อยถึงบอกเจ้าว่าให้เจ้าอันนี้ให้ข้อย ข้อยสิต้มเทื่อเดียวมันหมด
สบายเลยเดะ
ข้อยสิแยกกินยามข้อยอยากกินก็
แม่นเอามาใส่ต้มมาม่าก็แซ่บ ใส่หม้อแรงดัน แบบผู้ใดเห็นก็ว่าเฮ้ยทำไมมันเปื่อยดีจังเลย หมู่เจ้าเฮ็ดใส่อิหยังสิว่าเดะเนาะ
ใส่หม้อ
ใส่หม้อแรงดันครับผม
หม้อคนละอย่างเด้อว่าก็บอก
โอ๊ยใส่ เดี๋ยวจึ่งล้าง นี่ ยอด
นี่ละมันหอมจังสิของมัน
อยากกินอิหยังก็ หัดเฮ็ดเอาเฮ็ดตลอดตลอด
กินแซ่บบ่แซ่บ
เดี๋ยวมันก็เป็นฝีมือมันก็ได้ของมันเอง มักแบบใดก็ลองปรุงเบิ่ง แต่กี้ผมสิมาเฮ็ดเป็นอิหยังกับข้าว อยากกินอิหยังก็ ซื้อเขาแต่กี้
ใส่เขาเฮ็ดให้กิน
บ่ได้แล้ววะ มันบ่ถูกปากไปซื้อเขาบางเทื่อ ซื้อเขาบางเทื่อมันก็บ่ได้แซ่บเสมอไป
บ่ถือหรอก
มันบ่อิ่ม เราเฮ็ดเองเราอิ่มกว่า
เงิน100เรากินอยู่คาบสามคาบ
100ซื้อเขาคาบหรือสองคาบ จานละ50 บาทส่ำนะข้าวซุมื้อ
เงิน100เราซื้อเองเราเฮ็ดให้กินอิ่มหมด
เอาไข่แผงหนึ่งนี่130 140พี่น้อง
เราสิซื้อเขาเท่าใดถุงละ20 50
จ้างเขาทอดหน่วยละ15 บาท ไข่เจียวไข่ดาวอิหยังนั่น แล้วล่ะเด้บัดทีนี้ อ๋อ ไก่ ใส่ขยะไป ใส่เข้าไป นะ
เดี๋ยวเราใส่เราต้ม
แล้ว ล้างอีกรอบนึง ประมาณนี้
จะให้ไปตำปลาให้ใช่ไหม
ส่ำนี้ล่ะครับ มา ปั่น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 
สายปั่นด้วยนี่
ปั่นปลา ปั่นตัวอย่าง ให้เข้ากัน น้ำยาขนมจีนจ้า
โอ้ยสิบ่แค้นออกเนาะ น้ำแกงมันมีเดี๋ยวให้มันแข็ง พอก็เอาน้ำใส่ถ้วยให้แล้วเด้
น้ำแกงนะ
ฮะ
เดี๋ยวปั่นก่อน
เอาอะไรเอาน้ำ
ปั่นครั้งที่หนึ่ง
มันจะไม่ย้อยญาติลงไป
ปั่นครั้งที่หนึ่ง
ป้าหลักเอาใส่หม้อนี่เด้อ ไม่ค่ะ เอาเกลือบดนะ มันจะมือ มันจะดื้อ
ปั่นไปปั่นไปเนี่ย
จะติดหัวกันก็ ไม่หัวเออ
น้ำเลย
มันบ่เดือดก็เดือด ปิดฝาก่อนก็ได้
โอ้โห ละเอียดไปนิดนึง
เราเนี่ย
กินอะไรกัน
ปิดก่อน ปิดก่อน
มีไหม ดูดิ ชึบ
ตักออกมาเลยก็ได้ มันติดถ้ามันนั่นไปติดหัวก็ได้
โอ้ยมัน หมดแล้ว
เละ จ้ะ
ละเอียดหมดแล้วนี่
คนๆดีๆ
จริง
ละเอียดแล้วก็มาเอาใส่หม้อ สุดยอดเลยบ่พอ10 นาที
สุดยอดเลย
เครื่อง2,500ราคา2,500ป้าคือเร็วแท้คือจังเหนียวอึดอึดอยู่
ก็ต้องตำเฮ็ดหยัง แล้วล่ะที่นี่
แซ่บคือเก่า
แซ่บเหมือนเดิม
เอาใส่ แล้วก็เอาค่อยเอาน้ำในนี่ล้าง เทใส่ เอามันเอาออกแล้ว
เห็นไหมล่ะ ไม่ เออ ใช่
อืม
ทุกคนดู ทุกคนดูเลย
ยกขึ้นอีก ยกขึ้น
2 ปี 3 ปีที่ใส่เทื่อนึง
บ่ คนแก่มาได้ใส่ นั่นแหละ
ปานมันลงไป
เอาทัพพีตักก่อน
ใส่น้ำกัน
เอาทัพพีตักก่อน แล้วค่อยเอาน้ำนี่ทัพพี เออ
โอเคไหม ข้นบ่ครับ
เออ
เอาเนื้อปลาลงไป
คนนะบ่เป็นก้อนนะ
ไม่ ข้นมาก
เอ้ยบัดนี้มันสิข้นเอาน้ำ
ข้นมาก
ต้องเอาน้ำล้างด้วยต่อ ตัวเองก็เอาน้ำแกง
เบิ่งแน่ น้ำแกงนะ เทลง น้ำแกงเทลง
แล้วก็แกงแกงเอาช้อนมาใส่ เออ วางจับหูมันแกงใส่
ข้นมากข้นมากทุกคน ยอมรับ
ได้หมดทุกอย่างเลย
เพราะว่าสิปั่น
สมุนไพรเลยตัวนี้
ทุกอย่าง ข้าวคั่วพริกเผือก
เออแกงจั่งซั้นพุ่นอยู่ติดก้นหัว
ส่วน อ่อนส่วน
ข้าวเดียวนึงบ่ต้องมาตำให้ปวดแขน
ว่าผมมันตำให้มันปวดแขน
นี่มันติดก้นเออคนเออแกงอีกนั่นแหละ
มีเครื่องใส่
ดีคือพอ เดี๋ยวเอาไปเอาน้ำให้
ไม่เอาน้ำในนี้ เอาน้ำมาอีกก็ได้เทลงนี้นี่
นี่ไง มันต้องล้างเด้
เออ สุดยอดจริง
จั่งใดเจ้าก็ต้องใส่น้ำอีกอยู่แล้วมันข้นเกิน
นะได้อยู่
เอาบัดนี้พอแล้ว ได้แกว่งให้มันทั่ว
ปึ๊บเสร็จแล้วครับ มาเดี๋ยวขอจะล้าง
พอแล้ว
นี่ ปิดคลิป เดี๋ยวพอกันอีก เดี๋ยวไปเฮ็ดอีกรอบ <laughs> มึงกันนะมันติดใจหอดใจแล้ว มึงกันนะมึงกันนะ มึงกันนะ
อ้อจนเมื่อยเอาแต่ใจมันบ่พอใจน่ะกูสิทุบเอาเด้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งกันน่ะมันไปฮอดไสแล้ว หมอแรงดันหมอแรงดัน ไก่เปื่อยบ่ โอ้ สุดยอด
มันเปิดแก๊ส
สุดยอดอาณาจักร โอ้ว้าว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 
มันเปิดแก๊ส เปื่อยบ่ อันหม้อแรงดันมันต้องเอาไก่ลงเนาะ
นี่ทุกคน
ใส่ขาหมูได้เลยใส่ไก่เป็นตัวได้
สุดยอดเลย สุดยอดเลย
มันใส่ไก่ได้เป็นโตหม้อนี่มันต้องเอาขาหมู คืออันเอาขาหมูน่ะ
ไก่มันบ่ตัวใดดอกไก่น่ะ
มันลงหม้อบ่ได้ หมูน่ะ ขาหมูน่ะ
มันค่อยสิเปิดได้ ต้องให้อายมันออกเบิดก่อน โอ้ ดูสิ
เปื่อยบ่
เกือบหม้อไหม้อ่ะ
นาน
เปื่อยเปื่อย
เปื่อยแล้วก็บ่ต้องต่อ
เปื่อยดีดีว่ะ
เอาหม้อแกงเอาหม้อค่อยขึ้นไป
เบิ่งพี่น้อง
ฮะ เอาหม้อปลาขึ้นไป
เราตักลงเลย เราตัก
เอาหม้อปลาขึ้นแทนไป
นี่เราตักลงเลยปั๊บ นี่เป็นไง ทีนี้เราก็ไปต้ม เราก็เดี๋ยว ไก่น่ะไปต้มลง สุดยอดที่ดี ต้มมา ปรุงเอาเด้อ
เออ เอาเจ้าของขึ้นแล้วก็ปรุงเอาตัว
ห่างเลย
ปรุงเลย
มาเบิ่งให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนี่ ปิดไว้ ซ้ำนี่แหละ ปิดเลยนะ ได้การแล้วโอ้โห สุดยอด
เข้มข้นมาก
เข้มข้นโอ้โห โอเคเลย
เอาไหนตัวเองอ่ะ ตัวเองเอาตามอะไร
นั่นล่ะเจ้าถือแหละ โอ้โหเป็นตาแซ่บวันนี้ปิดแก๊ส
บวงสันหรือบวงยาว